บ้านๆของยายทิพย์เองอะค่ะ เป็นคลิปหาอยู่หากินตามประสา เป็นแสงเรืองๆ เห็นไหมคะ อยู่บนท้องฟ้า ใกล้ๆกับทาง
มาเนี่ยลูกก็อยากตำง้อใส่หมู
ยาอยู่เลยยา
เดี๋ยวเอา
ปลา ฝั่งทางโน้นตรงข้ามกับที่ยายทิพย์นั่งอยู่เนี่ย ฝั่งตรงข้ามไปเลยนะคะ ที่บ่ค่ะ เปิดโหมดมืออาชีพ วันแรกเลย โหปลาตัวใหญ่เลย เราไม่เก่งภาษาด้วย แล้วก็ไม่รู้ว่าจะตั้งไปทำไม ตังก็นิดหน่อย แค่ มีแรงใจแล้ว ไม่ช่วงนี้ไม่ลดแล้ว ก็ขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็เลยใกล้จะครบแล้ว แรกอ่ะ ก็เลยแต่เราไม่ใช่เราไม่พยายามนะ ตื่นเช้ามาลงภาพนิ่ง ลงภาพนิ่งในช่องคุณคิดอะไรอยู่ ทักทายเพื่อนๆ เขาใส่กลางวันด้วยเหรอถ่ายนะคะ น้ำแห้งนะคะ ใช่ ที่ไม่สามารถตอบคอมเมนต์ได้ เพราะว่า เน็ต เดี๋ยวที่ไปได้เอาขาตั้งกล้องมาต้องขอประทานโทษประทานอภัยด้วย <laughs> นี่จ้ะ แต่อย่างน้อยๆ ถ้าขยันนะคะทำคอนเทนต์ ขอบคุณมากมายค่ะ เข้ามาให้กำลังใจ ที่ไหนคะ วิวสวยมาก อ่างเก็บน้ำลำ อ๋อ ยายทิพย์ก็ไม่รู้เนาะอันนี้ก็ขอโทษ <laughs> ยายทิพย์ก็ไม่ค่อยเก่งเหมือนกัน แล้วอีกอย่าง หาอยู่หากินไปวันๆอย่างเงี้ยคลิปที่ทำงานบ้าง คลิปหาอยู่หากินบ้างเช้าๆ สวยงามมากเลย มีนกด้วยค่ะ นก <laughs> เราออกไปอ่ะ เราอยู่ใกล้เกินไปหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน มันไม่ค่อยมีสัญญาณนะคะ ก็เลยทำอะไรไม่ได้ คุณอรวรรณบุญทอง สวัสดีค่ะ สวัสดีขอบคุณมากมายค่ะ เข้ามาส่งกำลังใจ แห้ง ไปแล้วแฟน ต้องของยายทิพย์เนี่ยรอลุ้นอยู่ว่าเขาจะส่งเครื่องมือ ที่เขาแนะนำมาส่วนมากจะไม่มีลิขสิทธิ์ ถ้าเราหาจากคลิปเพื่อนหรืออะไรบางทีมันจะ คลิปเรื่อยเปื่อย เป็นคลิปในชีวิตประจำวันของเราจริงๆค่ะยายทิพย์ไม่ได้ไปหาคลิปจากที่อื่นมา ถ้ายอดวิวลดป้าอิ๋วต้องลงวิดีโอยาวเยอะๆค่ะวิดีโอยาวอาจจะเป็น2คลิป3คลิปก็ได้ 3-5 คลิป story ยายทิพย์จะแชร์จากคลิปเรียวเนี่ยแหละค่ะไป story นะ
ไม่อยากกลับ
ไม่อยากกลับ
หมาป่าไปได้ไหนมาเน่าเนี่ย
อะไรนะ
ถึงบ้านแล้วค่ะ แต่ตั้งค่าดาวยายทิพย์ได้ตั้งค่าตั้งแต่เปิดสาธารณะวันแรกเลย ไม่กี่ร้อยอะค่ะไม่รู้เขาจะให้ตั้งค่าหรือเปล่า ขาดอยู่อีกแค่ไม่กี่ร้อย รอลุ้น แจ้งอยู่นั่นแหละให้ไปตั้งค่า ก็เลยเดี๋ยวจะ กลับไป ตั้งค่าดีกว่าพอสักพักหนึ่งหลายเดือน 2-3 เดือนผ่านมาเขามีเครื่องหมายตกใจมาให้เลยไอ้สีแดงเขาเรียกอะไร ให้ยายทิพย์เข้า คนเขาทำแบบไหนแต่ถ้าเป็นตัวของยายทิพย์เองอันนี้คือทำเองไปเช็คได้เลยค่ะในคลิปเรียวของยายทิพย์ที่ลง แต่เฟซยายทิพย์ไม่ค่อยได้ทำอะไรไม่ค่อยได้เล่น พอเช็ค ค่ะยายทิพย์ไปทำคลิปแบบบ้านๆนี่แหละคลิปไม่มีตัดต่อไม่มีอะไรเลยแต่ถ้ายายทิพย์ผ่านจริงๆก็คือแบบ ค่ะยายทิพย์ไปทำคลิปแบบบ้านๆนี่แหละคลิปไม่มีตัดต่อไม่มีอะไรเลยแต่ถ้ายายทิพย์ผ่านจริงๆก็คือแบบ อ่างเก็บน้ำค่ะนี่วิวพระอาทิตย์ กำลังจะรับ ลา
ไม่อยากกลับ
ไม่อยากกลับ
หมาป่า ไปได้ไหนมาเน่าเนี่ย
อะไรนะ
แล้วก็มีโอกาสที่ AI จะดันให้ปังไว อย่างเราลงคลิปเรื่อยเปื่อยไปอย่างเงี้ย ยากอยู่ นาน 2-3 เดือนยายทิพย์ไม่เข้าไปตั้งค่าพอสักพักหนึ่งคือแบบเราไม่เก่งภาษาด้วยแล้วเราก็ อ่างเก็บน้ำค่ะ นี่วิวพระอาทิตย์ กำลังจะลับ ลา มองเยอะมากเลย ถ้ายังอยากทำอยู่ถ้าไม่มีอะไรหรือว่า ยัง อยากได้เป็น เอาแบบ6-7 ปีแล้วอะ ยายทิพย์ก็เลยคิดว่า กันแล้วกลับอุดรค่ะพรุ่งนี้กลับอุดร โหมันรั่วเยอะเลยเพราะมันออกหมดแล้วนะ ก่อนปีใหม่อันนี้จากประสบการณ์นะช่วงก่อนปีใหม่ยายทิพย์เคยไลฟ์เกือบทุกวันเลยช่วงนั้น เหลืออีกดางเส้นหนึ่ง เหลืออีกเส้นหนึ่งค่ะ stream เนี่ยลงไปเลย2 คลิป3 คลิปอาจจะเป็นคลิปทำอาหารก็ได้หรือไปเที่ยวห้างไปถ่ายสวยๆงามๆเป็นไลฟ์สดพยายามยายทิพย์พยายามไลฟ์สดทุกวันวันละ1 ชั่วโมงเป็นอย่างน้อย ไลฟ์ไปก็มีเพื่อนดู คนเขาทำแบบไหนแต่ถ้าเป็นตัวของยายทิพย์เองอันนี้คือทำเองไปเช็คได้เลยค่ะในคลิปเรียวของยายทิพย์ที่ลง ยังไม่มีลูกศรอ๋อ ด้วยกันเนาะ อาจจะมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ กล้องมา ขอบคุณมากมายค่ะเข้ามาให้กำลังใจ ที่ไหนคะ วิวสวยมากอ่างเก็บน้ำลำ แล้วมันจะมีปลาเหรอพรุ่งนี้ สาหร่ายมันลอยเต็มเลยน่าจะเป็นคนมาตึกแห สาหร่าย
ทุกคนคะ เราเจออึ่งอ่างในบ้องน้ำบ้านเราค่ะ
อ้อมมาเนี่ยบ้านยายทิพย์จะต้องอ้อมตามสันเขื่อนมาอีกฝั่งหนึ่งค่ะเหมือนเอาง่ายๆว่าอยู่ตรงข้ามกันค่ะอยู่ตรง ข้ามนะคะ น้ำแห้งนะคะใช่ ตอนนี้ยังติดอยู่เหรอ สวัสดีค่ะแวะมาชมบรรยากาศค่ะบรรยากาศ ค แต่ยังไม่ครบเมื่อคืนคือยังไม่ครบ แต่ว่าก็เช็คดูแล้วว่าใกล้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ย นี่จ้ะนี่มีคนพายเรือ มีคนพายเรือค่ะ ชมบรรยากาศใน ดังจริงๆ อยากปังก็มีโอกาสสูงกว่าเพื่อน คือต้องเป็นคลิปตลก คลิปเฮฮา คลิป
วันนี้น้องไม่ทำงานแน่หรอวะ
ถ้าเราไม่ทำคอนเทนต์มันไม่ปัง มันไม่ได้ตังค่ะ เห็นเพื่อนยายทิพย์หลายคนแล้วเลิกทำ อะไรแล้วยายทิพย์ทำตาม แต่ยายทิพย์จะไม่ แรกๆยายทิพย์ไม่ค่อยใส่เสียงเพลง แรกๆ